เบ
ปอปลาก็ปอเอเปยุงกัด ว่าตอเอ
เต
บอใบไม้สระ
มีบอ
ตอเอเตบอใบไม้ก็บอเอเบ
เบ
ปอปลาก็ปอเอเปยุงกัด อ่านว่า
สระ เอ
กอเอ
เก
จ้ะ
บีจอจาน
จอจานสระเออ่านว่าจอเอ ออ่างสระเออ่านว่า
เอ
โอเอเอ ตอเอเตบอใบไม้ก็บอเอเบ
เบ
ปอปลาก็ปอเอเปยุงกัด
ดอเด็กสระเอ
อ่านว่าดอ
เอ
เอเด
เด มีคอคน
ตอเต่าสิ
แต่มันอยาก
ตอเต่านะหัวเข้าข้างในอ่ะ
คุณครูเขียนว่ายังไงล่ะ
กอเอเกการบ้านค่ะ
การบ้าน
กออาลอ
การบ้าน
เยการบ้าน ตอเต่าสิ
แต่มันอยาก
ตอเต่านะหัวเข้าข้างในอ่ะ
คุณครูเขียนว่ายังไงล่ะ
กอเอเกการบ้านค่ะ
การบ้าน
กออาลอ
การบ้าน
เยการบ้าน ตัวอะไร
ออ่างสระเอ
ตัวคำแรกอ่านว่าอะไร กอเอ
เกเจ
จ้ะ ตัวนี้นะขยับมาอีกหน่อย
หนูเพิ่งเขียนมาใหม่ๆนะหนังสือน่ะ
อาจจะไปพูดเอาต่อ
แจกใหม่
ตัวอะไรต่อไปดอเด็กสระเอ
เอ
กอไก่สระเออ่านว่า กอเอเก ตัวอะไรต่อมา
จอจาน
สวยมากเลย นี่เห็นไหมเริ่มจะขยับมาแล้วเนี่ยจอจานบอกว่าเอามาใส่เนี่ยดอเด็กก็ตรงมุมนี้ ดูข้างบนหน่อยบอเอเบ สะกดไปด้วยสิ
บอเอเบ
แล้วก็ปอเอเป
ปอเอเป
มีปอปลาแล้วก็สระเอ
ดอเด็กสระเอ
อ่านว่าดอ
เอ
เอเด
เด มีคอคน
ตอ โอเคไหม
บอใบไม้สระตอเอเต
เยด
เด็ก
ดอเด็กเอาสระเอมาใส่อ่านว่าดอเอ
เอ เด
จ้า แล้วก็อะไรสระตัวอะไร ตอเต่า ทีหลังตรง บอเอเบ
เบ
นี่เห็นไหมเริ่มจะขยับมาแล้วเนี่ยจอจานบอกว่าเอามาใส่เนี่ยดอเด็กก็ตรงมุมนี้ ดูข้างบนหน่อยจอจานใส่สระเอด้วยอ่านว่าจอเอ
สระเอ จอเอเจ
เย แล้วก็ตัวอะไรต่อมา
ดอ
ทีหลังตรง บอเอเบ
เบ เ
ดอเด็กเอาสระเอมาใส่อ่านว่าดอเอ
อเบ
จ้า แล้วก็อะไรสระตัวอะไร ตอเต่า เนี่ยตัวเจเริ่มขยับมาแล้วตัวเจแล้วก็ขยับเข้ามานี่
แต่ว่ามัน
ตัวดี อะไรเอ
มีบอใบไม้สระเอ
อ่านว่าบอเอ
เบ คุณครูเขียนว่ายังไงล่ะ
กอเอเกการบ้านค่ะ
การบ้าน
กออาลอ
การบ้าน
เยการบ้าน นี่เห็นไหมเริ่มจะขยับมาแล้วเนี่ยจอจานบอกว่าเอามาใส่อยู่เนี่ยดอเด็กก็ตรงมุมนี้ ดูข้างบนหน่อยสิเริ่มจะเฉมาแล้วเนี่ยเห็นไหม ตัวอะไร
ออ่างสระเอ
ตัวคำแรกอ่านว่าอะไร กอเออ่านว่า
เกสระ เอ
กอเอ
เก
จ้ะ
บีจอจาน
จอจานสระเออ่านว่าจอเอ
เอเอ
อเอใช่ เอ
หนูเค
ออ่างสระเออ่านว่าเอ
ย
beautiful สวยจังเลย
อ่าน ดอเด็กสระเอ
อ่านว่าดอ
เอเบ
เอเด
มีคอคน
ต่อจอจานใส่สระเอด้วยอ่านว่าจอเอ
สระเอ จอเอเจ
เย แล้วก็ตัวอะไรต่อมา
ดอเด็ก
ตัวอะไร
ออ่างสระเอ
ตัวคำแรกอ่านว่าอะไร กอเอ
เก
ปอเอเป
เบ
อเอเอ
อเอ เอ็ม
ทีหลังตรง บอเอเบ
เบ
บอเอเบ สะกดไปด้วยสิ
บอเอเบ
แล้วก็ปอเอเป
ปอเอเป
มีปอปลาแล้วก็สระเอดอเด็กเอาสระเอมาใส่อ่านว่าดอเอ
เอ เอเบ
จ้า แล้วก็อะไรสระตัวอะไร ตอเต่า โอเคไหม
บอใบไม้สระตอเอเป
เยดตอเต่าสิ
แต่มันอยาก
ตอเต่านะหัวเข้าข้างในอ่ะเอ
มีบอปลามีสระเอ
อ่านว่าปอเอเป
อเอเป
เยตัวสุดท้ายอะไร
ออ่าง
ออ่างสระเออ่านว่าเอ
มีบอปลามีสระเอ
อ่านว่าปอเอเป
อเอเป
เยตัวสุดท้ายอะไร
ออ่าง
ออ่างสระเออ่านว่า
เอ
ดอเด็กเอาสระเอมาใส่อ่านว่าดอเอ
เอเบ
จ้า แล้วก็อะไรสระตัวอะไร ตอเต่า ปอเอเป
บอเอเป
ปอเอเป
บอเอเป เจ
จ้ะ ตัวนี้นะขยับมาอีกหน่อย
หนูเพิ่งเขียนมาใหม่ๆนะหนังสือน่ะ
อะไรไปพูดเอาต่อ
แจกใหม่
ตัวอะไรต่อไปดอเด็กสระเอสระเอ
มีบอใบไม้สระเอ
อ่านว่าบอเอ
เบ
นี่เห็นไหมเริ่มจะขยับมาแล้วเนี่ยจอจานบอกว่าเอามาใส่เนี่ยดอเด็กก็ตรงมุมนี้ ดูข้างบนหน่อย
ดอเด็กสระเอ
อ่านว่าดอ
เอ
เอเด
เด มีคอคน มีดอเด
ดอเอเดสะกดตัวเอด้วย
เด
ตอเต่าสระเอ
ตอเต่าสระ เอ
อะไรเอ
มีบอใบไม้สระเอ
อ่านว่าบอเอ
เบ เจ
จ้ะ ตัวนี้นะขยับมาอีกหน่อย
หนูเพิ่งเขียนมาใหม่ๆนะหนังสือน่ะ
อะไรไปพูดเอาต่อ
แจกใหม่
ตัวอะไรต่อไปดอเด็กสระเอ
มีอ
ขอบคุณนะคะ
อา
เนาะการบ้านน้องแตงไทย ปอเอเป
เบ
อเอเอ
อเอ เอ็ม
โอเคไหม
บอใบไม้สระตอเอเต
เยดตัวอะไร
ออ่างสระเอ
ตัวคำแรกอ่านว่าอะไร กอเอจอจานใส่สระเอด้วยอ่านว่าจอเอ
เก สระเอ จอเอเจ
เย แล้วก็ตัวอะไรต่อมา
ดอ
ต่อเอเตบอไม้ไม้ก็บอเอเบสิ
เบ
ปอปลาก็ปอเอเปยุงกัด สี่เริ่มจะเฉมาแล้วเนี่ย
มีดอเด
ดอเอเดสะกดตัวเอด้วย
เด
ตอเต่าสระเอ
ตอเต่าสระ เอดอเด็กสระเอ
อ่านว่าดอ
เอ
เอเด
เด มีคอคน
ตอเต่าสิ
แต่มันอยาก
ตอเต่านะหัวเข้าข้างในอ่ะตอเต่าสิ
แต่มันอยาก
ตอเต่านะหัวเข้าข้างในอ่ะ
มีดอเด
ดอเอเดสะกดตัวเอด้วย
เด
ตอเต่าสระเอ
ตอเต่าสระ เอ
สี่เริ่มจะเฉมาแล้วเนี่ย ปอเอเป
เป
อเอเอ
อเอเอ็ม
อเอเอเอ
มีบอปลามีสระเอ
อ่านว่าปอเอเป
อเอเป
เยตัวสุดท้ายอะไร
ออ่าง
ออ่างสระเออ่านว่า ตอเอเตบอใบไม้ก็บอเอเบ
เบ
ปอปลาก็ปอเอเปอุ้ยยุงกัด นี่เห็นไหมเริ่มจะขยับมาแล้วเนี่ย จอจานบอกว่าเอามาใส่เนี่ยดอเด็กก็ตรงมุมนี้ ดูข้าง